รัฐสุมมาศอีก200 บาทขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดียังมีอีกมาได้ตลอดนะคะ ผู้ใหญ่นิพนธ์เครือมนโท มอบให้กับหมู่ที่5 80จำนวน500 บาทขอบคุณค่ะท่านผู้ใหญ่ โตน้อยแต่ว่าใจใหญ่เด้พ่อใหญ่นิพนธ์นี่ว่าธรรมดาค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์โกชิตชิมเวลานะครับวันนี้ ได้มาช่วยตั้งแต่
อันนี้คือรางวัลที่จะมอบให้ในวันนี้นะครับ
ผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่ครับ
รางวัลทั้งหมดที่วางอยู่ตรงนี้
หมู่ห้าเนาะ
จะไปอยู่ที่หมู่ไหนแล้ว
หมู่ห้า
รอดูนะครับรอดูผลการแข่งขันวันนี้นะครับ
มา ห้าครับ 580
อันนี้ป้องกันของหนองโกเรานะครับ
<laughs> เอาละครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันตกดูง่ายนะครับ
ทำงานดีเยี่ยม อันนี้ก็พี่ฟ้านะครับ
ใส่เสื้อสีขาวนั้น เป็นหมู่ห้า หมู่แปดหมู่ 10ของท่านผู้ใหญ่
ฟ้าบัวนะครับ อั
นิพนธ์เครือมณโฑ
นนี้คือนางสาว
หมู่แปดท่านผู้ใหญ่
นางสาวอะไรครับ
เกรียง
ยาย
ไกรนะครับและก็หมู่10ท่านผู้ใหญ่
สมบัติเสียน
ย้ายสมบักเสียนครับ
อดุลขันอาสานะครับ
<laughs> ย้ายสมบักเสียน
ส่วนสีแดงๆดูง่ายๆอันนี้ก็หมายถึงหมู่ที่239ท่านกำนันสำนวนหาวอ
ย้ายสมบักเสียนครับ
ทางที่สันแต่ละปี
ท่าน ผู้ใหญ่สุพัฒน์ศรีตนราชและท่านผู้ใหญ่ ยงพระสิทธิ์รอบรูนะครับ มีแต่
อันนี้คือเสาหลักนะครับ
คนหนุ่มไฟแรงกันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นพี่น้อง
นางสาวปตสุรี กมลเลิศนะครับจากบ้านเกิดหมู่ 5นะครับของเราก็ดูแลเรื่องการกีฬา
ต้องอย่า เก่งให้มากนักนะครับเดี๋ยว
อันนี้ก็ท่านผอ.นะครับจาก
อันตรายต่อสุขภาพของพี่น้องเพราะบอลคู่นี้เป็นบอลที่
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกของเรานะ
ถ้าดูแล้ว
นี่ครับท่านผอ.
มัน
ครับ
รู้สึกว่า
หน่วยงานของเราหน่วยไหนผมจำไม่ได้ว่าหน่วยไหนครับ
รูปร่างหน้าตาร่างกายนั้นเรี่ยวแรงแข็งขันจริงๆทั้งสองทีม
อันนี้คือทีมของคณะกรรมการที่ถูกตัดสินนะครับ
สีขาวทั้งชุดนี้ ก็เป็นลูกหลานชาวตำบลหนองโกนะครับ
YouTube ครับ YouTube
ทั้งสิ้นเลย ปีนี้ใครจะได้เหรียญทองไปครองนะครับ
นี่คือ
ก็
ทีมสำรองนะครับทีมสำรองของเรา
อีกไม่กี่นาทีนะครับตะกอบอดยัง
ทีมสำรองของน้องโกเรานะครับ
ไม่มีนะครับ
YouTube ลูก YouTube
0-0 กันอยู่
ทีมสำรองนะครับ
เห็นหมู่ 239 อยู่ฝั่งทางทิศตะวันตก
วัยรุ่นยุคใหม่นะครับสดใสด้วยการกีฬาครับ
นะครับ โอ้โห ลงมาแล้วนะครับทางด้าน
อันนี้บัวบุญเรืองครับ บัวบุญเรืองภาษาบัวบุญเรืองนะครับ อันนี้เจ๊ปลาครับบัวบุญเรืองนะครับมีหลานชายนะสุดหล่อนะครับบัวบุญเรืองครับ บัวบุญเรืองครับ
สวดสวดครับพี่น้อง ฟุตบอลคู่หยุดโลก
อันนี้คือคู่ฟุตบอลชิงชนะเลิศนะครับ
สำหรับฟุตบอลคู่นี้คู่ชิงชนะเลิศ
น้องโกเกมในวันนี้นะ
เป็นคู่สุดท้ายของรายการ
ครับ
ขอเรียนเชิญท่านนายกอภิสิทธิ์งามใหญ่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกกล่าวให้โอวาทกับนักกีฬาทั้งสองทีมและเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เชิญท่านนายกครับผม และเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับดู
เชิญครับ
ยูทูบครับ อันนี้ คือพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้นะครับ พี่แม่แล้วก็อาจารย์
บุญสงฆ์เทศธรรม
บุญสงฆ์นะครับวันนี้นะครับแล้วก็ท่านรองการนะครับ นี่คือพิธีกรประจำขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของอบตของเรานะครับ
ก็ ขอสวัสดี วันนี้มาถึง กีฬาประเภทสุดท้ายที่มีการ แข่งขัน รอบชิงชนะเลิศนะครับ ในห่วงระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมานะครับเราได้ร่วมกัน แข่งขันรอบคัดเลือก โดย ทั้ง 10 หมู่บ้านนะครับ ทุกประเภทกีฬา นะครับได้ร่วมกันนะครับฟุตบอลเราอาจจะรวมกันหลายหมู่ นะครับแต่ว่า ด้วย พลังแห่งความสามัคคีนะครับวันนี้ทั้งสองทีม ผ่านเข้ามา ถึงรอบชิงชนะเลิศ นะครับ ซึ่ง ต้อง บอกพวกเราว่า ทุกท่านนะครับที่เป็นนักกีฬา ทุกท่านจะเป็นกำลังหลักของตำบลหนองโกนะครับในทุกมิตินะครับ ไม่เฉพาะ เรื่องกีฬานะครับเรื่องการพัฒนาเรื่อง ที่ต้อง ดูแล
อันนี้ฝั่งสีขาวคือหนองตูบนะครับ
พี่น้องประชาชนภายในตำบลหนองโกของเรานะครับน้องๆของพวกเราเนี่ยต้องขึ้นมา
ฝั่งสีขาวคือหนองตูบแล้วก็ฝั่งสีแดงจะเป็นหนองโกนะครับ
ทดแทน ทุกท่านที่ยืนอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าที่นี้นะครับ
ท่านนายกอภิสิทธิ์งามใหญ่แล้วก็
ตอนนี้เป็นผู้จัด นะครับ
ฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับ
ในอนาคตต้องเป็นผู้นั่งดู น้องๆต้องขึ้นมาเป็นผู้แทนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝาก อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พูดมาตลอดก็คือการเคารพกฎกติกานะครับกฎกติกามีไว้ให้ ปฏิบัติ นะครับแล้วก็คำนึงถึงสังคมที่อยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นกีฬาเป็นจุดเริ่มต้น นะครับของการที่ทุกคนจะเคารพกฎกติกา นะครับกีฬามีคณะกรรมการตัดสินการตัดสินของคณะกรรมการถือว่าสิ้นสุด นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆจะนำพา กีฬาและการพัฒนาด้านอื่นๆของตำบลหนองโกของเราไปได้เริ่มจากจุดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากน้องๆทุกคนและก็ขอให้ทุกคนนะครับทั้งสองทีมประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นกำลังหลักของตำบลหนองโกของเราต่อไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณมากครับ
นี่คือคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่แข่งขันปิดท้ายรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับ ฟุตบอลของ
ให้ท่านผู้นำกลับหลังหัน
หนองโกเกมในวันนี้นะครับ
กลับหลังหันแล้วให้น้องๆมายืนข้างหน้ามานั่งข้างหน้าเลยครับ
การแข่งขันคู่สุดท้ายนะครับ
ครับผม น้องๆนักกีฬามายืนมาข้างหน้ามานั่งข้างหน้าครับผม เสื้อขาวอยู่ฝั่งนั้นเสื้อแดงอยู่ฝั่งนี้ ถ่ายรูปเสร็จน้องๆนักกีฬาถ่ายรูปเสร็จกลับไปยืนอยู่ที่เดิมกับคณะกับกรรมการผู้ตัดสินก่อนนะครับ
อันนี้คือพิธีกรประจำขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกของเรานะครับคุณโต้งนะครับ น้องโต้งครับ ผู้ชิงชนะเลิศนะครับระหว่าง เป็นคู่ชิงชนะเลิศขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกในปีนี้ครับปีพ.ศ. 2566 นะครับ
ครับ ขอบคุณมากๆน้องๆกลับไป ยืนเข้าแถวอยู่กับกรรมการผู้ตัดสินครับขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศหนองโกเกมครั้งที่ 23 ประจำปีงบประมาณ 16เชิญ น้องๆนักกีฬาอย่าเพิ่งเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนรออ่านรายชื่อก่อนนะครับ
รายชื่อ นักกีฬาฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ หนองโกเกมครั้งที่ 23 หมู่ที่ 239 ผู้เล่น 11 คนแรก อิสรานามพิเศษ หมายเลข 5 หมายเลข 12 วิทยาวอขวา หมายเลข 1 ฤทธิเกียรติชัยสุนะ หมายเลข 4 ธีรพัฒน์อุตรัศมี หมายเลข 15 ชัยประวินยิ่งกำแหง หมายเลข 16 พีรณัฐเจ้วนานนท์หมายเลข 9 ณัฐวุฒิสอนสา หมายเลข 18 ธนากรขันมณี หมายเลข
อันนี้คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
14 ณัฐพงษ์เรียบร้อย
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกหนองโกเกมในปีพ.ศ 2560 นะครับ
หมายเลข 13 วิทยากรกลางโหลน และหมายเลข 7 ธีรพงษ์พักทิง
ตาของนักกีฬาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
รายนามของนักกีฬาฟุตบอล ทีมหมู่ที่ 580 น้องตูบโมเดล ประกอบไปด้วยผู้เล่น 11 คนแรก
ฝั่งนี้จะเป็นหนองโกเป็นหลักครับ
ธนากรกองคำหมายเลข
ฝั่งนี้จะเป็นหนองตูบครับ
66 หมายเลข 10 คิมหันปัทวโร หมายเลข 11 ณัฐนนท์ยาประยง หมายเลข 38 เจตนิพัฒน์ศรีบุญเรือง หมายเลข 4 อาทิตย์บุญคเน หมายเลข 17 บุญเชิดเกตคง หมายเลข 40 หมายเลข 9 คมกลิตแก้วกลาง หมายเลข 30 กวินกรมาศมูล หมายเลข 6 ชินวัตรราชาภักดี หมายเลข 99 11 ประทีปศรีภักดี และคุณพานุวัฒน์ลือเกียรติคำลา ผู้ฝึกสอนโค้ชก้องณัฐพงษ์ขันอาสา ผู้จัดการทีมสอบตวิทยากองคำวันนี้ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินที่ 1 คุณเดชอุดมภูดอนกอย ผู้ตัดสินที่ 2 คุณพงศธรศรีสวัสดิ์ผู้ตัดสินที่ 3 คุณณัฐกรเพียโคตรแก้ว และท่านที่ 4 คุณวินัยโยธาภักดีจากไหน
จาก กรรมการผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ จากชมรม กีฬาจากตำบลโคกก่อนะครับ ครับขอบคุณมาก
อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่ของอบตแล้วครับพี่หนอมนะครับอบตหนองโกนะครับ แล้วก็
ค่ะขอบพระคุณสำหรับความร่วมมือ
พี่ฟ้านะครับ
จากทุกหมู่นะคะ
พี่ฟ้าครับ
วันนี้ตอนนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศระหว่างหมู่ที่2
หนองโกนะครับ ครับ
ชิงชนะเลิศเป็นไฟที่น่าชมที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยขอความร่วมมือในการงดใช้เสียงให้ใช้เสียงที่กองอำนวยการ ซึ่งเป็นการบรรยายการแข่งขันฟุตบอลโดย
YouTube ครับ YouTube
บำนาญพร้อมด้วยคุณธนสิทธิ์พลพิมพ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ของอบตของเรานะครับ พี่หนอมพี่ฟ้านะครับ แล้วก็น้องๆทีมงานของอบตนะครับ แล้วก็ อาจารย์จาก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ ของอบตหนองโกนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ เรียนเชิญท่านผู้นำ
นี่แหละครับ
ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยท่านสอบตนะคะเรียนเชิญที่กองอำนวยการด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ทีมงานหนองโกครับโอเคแล้วครับ นี่คือผู้ดูแลความสะอาดให้กับตำบลหนองโกนะครับ
ครับ ก็ ขณะนี้นะ
เป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดนะครับในตำบลหนองโกของเรานะครับ
ถึงตอนนี้แล้วการแข่งขันกีฬาทุกประเภทเราได้ สิ้นสุดลงแล้วทุกประเภทเราเหลือแค่ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศเพียงประเภทเดียวนะครับเพียงคู่เดียวเท่านั้น
อันนี้คือคุณนายยิ้มครับคุณนายของ
หลังจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นการมอบรางวัลเกี่ยวกับ
ตำรวจจากสภ.หนอง บรบือของเรานะครับ
กีฬาประเภทต่างๆนะครับผม
แล้วก็คุณนายจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ของเรานะครับ
ก็ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วกรรมการพร้อมแล้ว
อันนี้คือขวัญใจหมู่5ครับ หมู่5ของเรานะครับ หมู่5ครับหมู่5
แล้วค่ะ อัดฉีดให้กับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
หมู่ที่ สายฝนสีเดชา400
นี่ครับหมู่ 5
บาทค่ะแก้มแดงๆงามๆมาแล้วค่ะจากผู้ช่วยคนงามของเรานะคะอาชีพลูกหลานเฮ้าหมู่ที่580ค่ะลูก
อันนี้คือพี่ดวงครับ พี่สาวที่ใจดีของเราผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยปูครับ คือลูกหลานของเรานะครับจากบ้านเปือยหมู่8นะครับ
เต็มที่นะคะ
อันนี้คือคุณนายของท่าน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกครับ ช่วยจิ๊บนะครับ
ท่านผู้ช่วยสายฝนศรีเดชา
พี่หนอมนะครับแล้วก็ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกนะครับ
500 บาทให้กับ อาชีพให้กับหมู่ที่580นะคะมีกำลังใจเราได้ลูกอัดมาแล้ว500 บาทจากท่านผู้ช่วยสายฝนศรีเดชาเหลือ239เป็นยังไงผู้นำเมา239มาค่ะ
นี่นะครับทีมงาน สร้างสรรค์นะครับ อบต.หนองโกนะครับ
มาให้กำลังใจลูกหลานของเรานะคะแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของเกมกีฬาแต่รางวัลน้ำใจคือสิ่งที่สูงค่าที่สุดค่ะ